เนื่องจากเราออกข้อบังคับไปแล้วนะครับ ว่าเราควรทำยังไงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ วันนี้ก็ได้อาจจะจัด ทางเข้าถนนข้าวสารมีแปดที่นะแปดจุด ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่สำนักเทศกิจแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวเนี่ย ฝากอุปกรณ์ไว้ก่อน อุปกรณ์ หรือทิ้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นสงกรานต์เช่นปืนฉีดน้ำหรืออะไรก็ตาม ให้ให้ให้ไม่เข้าพื้นที่ก็แล้วกัน เพราะว่าการเล่นน้ำในพื้นที่สาธารณะปัจจุบันเนี่ยห้ามเล่นทั้งทั้งทั่วไปหมดเลยทั้งทุกที่นะครับในในกรุงเทพมหานครยกเว้นที่ขออนุญาต นะครับ แล้วก็อาจจะประชาสัมพันธ์ว่าในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยสามารถเล่นน้ำได้อีก อีกสิบอีกสิบแห่ง นะครับ ในช่วงเช้ากลางวันนะครับก็มีวัดอยู่สิบวัด เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพูดข่าวไปก็ได้มีแต่วัดราชบพิตรนะครับวัดสะเกศวัดกัลยา วัดอรุณ วัดประเชตุพนวัดมหาธาตุยุวราชสิทธิ์วัดสุทัศน์วัดระฆัง วัดราชนัดดาและวัดยุโรสาวัดซึ่งการเล่นประเพณีที่วัดเนี่ยมันมีสองอย่างนะครับได้ไปรู้ประเพณี สงกรานต์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็ไปทำบุญไหว้พระ เรื่องที่สามก็เล่นน้ำตามประเพณีก็มีความสนุกได้เหมือนกันนะครับ ไปเล่นที่วัดซึ่งซึ่งที่วัดเนี่ยจะเล่นตั้งแต่เช้าจนถึงห้าโมงเย็น แล้วก็ยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่เล่นแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม เอเชียทีคครับเขาเขาขออนุญาตทางกรุงเทพมหานครให้จัดงาน ก็ในกรุงเทพมหานครก็มีที่เล่นน้ำปัจจุบันเนี่ยสิบเอ็ดที่ นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ไปเล่นในที่ที่ขออนุญาตไปแล้ว แล้วก็ควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ไว้แล้วว่า หนึ่งคนต่อสี่ตารางเมตรเป็นยังไง ส่วนถนนข้าวสารที่เราบอกคุยกันไว้วันนี้นะครับ ก็ให้คนเข้าได้ครับไปกินอาหาร เพราะว่าร้านยังเปิด นะครับ ก็ร้านช่วงช่วงเย็นก็เปิด ดื่มสุราได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะ ก็ไปกินข้าวไปกินปลาได้แต่จัดเล่นสงกรานต์ไม่ได้นะครับเล่นสงกรานต์ไม่ได้ ก็อยากจะเตือน พวกเรานะครับ เพราะตอนแรกก็ อยากจะไม่ให้พอดื่มสุรานะแล้วเล่นน้ำไปด้วยมันอาจจะขาดสตินะครับ แล้วก็ทำให้การติดเชื้อเนี่ยระบาดได้ง่าย วันนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ ผ่านไปทางสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยครับ ว่ายังไง อย่าอย่าเล่นน้ำในที่สาธารณะครับว่าตอนนี้ก็ตามกฎหมายนี้ก็ห้ามไว้แล้วไม่ให้เล่นน้ำที่สาธารณะไปเล่นในที่ที่ที่ผมบอกไว้นะครับ วัดสิบแห่งแล้วก็ ที่เอเชียทีคนะครับ ซึ่งมีการควบคุมเรื่องการการติด โควิด สิบเก้า อยู่แล้ว